ธรรมะสวัสดี ขอเมตตาเถิงยังป้อแม่ออกศรัทธาตังหลาย อันตี้ได้เข้ามาฟังธรรม นี้ตั๋วเฮาก็มีหัวข้อตี้มาเล่าปันป้อแม่ออกศรัทธา หัวข้อตี้มีจื้อว่า บุญกิริยาวัตถุ 10 ประก๋าน ว่ามี 10 ข้อ อันตี้ในพุทธศาสนาของเฮามีไว้เนาะ ก็คือ เดี๋ยวก็เป๋นบทข้อตี้ 1 ก็คือก๋านตาน ก๋านตานว่าหังเฮาตี้ตานเป๋นสิ่งของ ก็หมายเถิงว่าหังเฮาเอาแบ่งเอาปันเปิ้น ก็ว่าเสียสละเนาะนั่นแหละ ก็หังเฮาเอาแบ่งปันเปิ้น ว่าเป๋นโคนุ่งโคใจ๊โคสอย ตี้มันมี 10 อย่างเนาะ ก็คือเป๋นข้าว เป๋นน้ำ เป๋นเสื้อผ้า โคนุ่งโคนอน แล้วก็เป๋น กำไทยเปิ้นฮ้องว่ายาน ว่ายานหมายเถิงเป๋น ว่าเป๋นแคบว่า ก็เป๋นแคบว่าเป๋นจ่องอา ก็อันตี้มันไว้ใจ๊กับโตหังเฮา หื้อมันสะดวกสบายเวลาออกไปภายนอกอานั่นน่ะ แล้วก็มีดอกไม้ของหอม เครื่องใจ๊กับโต ตี้นอน ตี้อยู่อาศัย แล้วก็เครื่องผะติบ เอาถวายกับโดย เอาถวายเอาตาน ก็คือเอาตานเป๋นเหมือนภิกขุสังฆะตั๋วเจ้าว่าน่ะ ก็คือโดยความเมตตา โดยความยินดี เพราะว่าเมื่อใดมีจิตใจ๋ตี้ใค่ตาน ว่าก๋านตานใจ้ว่ากับตานกับตี้ในวัด หรือว่าในเอาตานปันตุ๊พระอย่างเดียว หังเฮาเอาแบ่งเอาปันเปิ้น อันนี้ก็เป๋นตานเหมือนกั๋น เหมือนหังเฮาเนี่ย อ่อยอาหาร อ่อยข้าว อ่อยข้าวหมา อ่อยข้าวแมว หรือว่าเป๋นป๋า อันนี้ก็ดี ปันอาหาร อ่อยอาหารนกอาก็ดี เมื่อแลนกมาแอ่วเฮือนอา หรือว่าอยู่เหนือกลางหาวหื้อก็ดี หังเฮาแลอ่อยอาหาร อันนี้ก็เป๋นก๋านตานเหมือนกั๋น ก๋านแบ่งปัน ก๋านตานก็คือ หังเฮาแลมีเจตนา มีเจตนาตึงสามอย่าง ก็คือ นึ่งนี่ก่อนตี้หังเฮาตี้หื้อเปิ้น อันนี้นี่กาหังเฮากึ๊ดไว้ในใจ๋ว่า เออ ใค่ตานก่อนี่เนาะ นี่นะ จะว่าเมื่อใดหังเฮาแลไปวัดอีกแล้ว เออ อันนี้ขึ้น วัดนี้ขึ้นเฮ็ดอุโบสถใหม่ ก็ใค่ตานก่อนี่ แต่ว่ามันนี้ขึ้นลืมเอาแป๊กมานี่บ่ได้ตานนี่ อีกก็ อันนี้กาหังเฮากึ๊ดอยู่ในใจ๋บ่ได้ เปิ้นฮ้องว่ามโนกรรมอะ กรรมก็หมายเถิงกระตำ ก็คือว่า แปลว่าเฮ็ดเนาะนั่นแหละ ก็คือหังเฮาทำบุญ หังเฮาตาน อันนี้กึ๊ดในใจ๋ได้ เฮาบ่ได้บุญหรอก อันนี้นี่ อันนี้นี่เปิ้นฮ้องว่าก่อนถ้วนนึ่งอี้ว่า แล้วก็สองก็คือ เวลาตี้หังเฮาตานอยู่นั้นว่า เดี๋ยวนี้ได้มาตาน เมื่อได้มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำให้ก็ดี มาตานว่าในวัดก็ดี หรือว่าเป๋นตี้อื่นตี้ไหนก็แล้วแต่ หังเฮาได้ตานอยู่ หังเฮาก็ว่า อันนี้ก็หังเฮาก็โจคดีเนาะ อันนี้เฮาก็ก๋ำลังตานอยู่ก็โจคดีแต๊ละเนาะ ก็หังเฮาก็ปีติยินดี ก็มีความสุขนะ แล้วก็ถ้วนสามก็คือ เวลาถ้วนสามก็คือหังเฮาตานไปแล้วก็ ว่าขึ้นได้เมือตานตี้วัดมานี่เนาะ หรือว่าผ่านมาแล้วปาดนึ่งก็ดี ผ่านมาแล้วเดือนนึ่งก็ดี ผ่านมาแล้วปี๋นึ่งก็ดี หังเฮามากึ๊ดว่า ปี๋แล้วไปตานตี้ธาตุหลวงก็เป๋นมวลเป๋นมีก็นี่เนาะ เมื่อแจกเมื่อตานข้าวน้ำให้ก็ดี หรือว่าเมื่อไหว้เมื่อสูตรธรรมะก็ดี หังเฮามากึ๊ดต้องแล้วก็ เฮาก็มีปีติยินดี ก็มีความสุขเกิดขึ้น แล้วก็บุญก็ยังมีอยู่ หังเฮาก็มีความสุขนั่นน่ะ มากึ๊ดแต่ไหนก็ ตานหื้อเปิ้น หังเฮาบ่หวังสิ่งตอบแทน จะว่าหังเฮาได้จอยเปิ้น เปิ้นเดือดร้อน หังเฮาปันโคดอยโคกิ๋น หรือว่าเป๋นแป๊กเฮาก็ดี หังเฮาปันเปิ้นแล้ว หังเฮาบ่ต้องไปกึ๊ดว่า เดี๋ยวนี้เฮาได้จอยเปิ้น เตื้อหน้าเปิ้นต้องมาจอยเฮา อันนี้นี่หังเฮาตาน หรือว่าหังเฮาปัน ก็เหมือนหังเฮาได้มี เปิ้นฮ้องว่าโลภะ ก็คือเหมือนมีกิเลสตัณหาว่า เฮาจอยเปิ้นแล้ว เปิ้นก็ต้องมาจอยเฮา หังเฮากึ๊ดอย่างอี้ก็ตั๋วเฮามันก็มีความสุขนะ มันก็เป๋นตุ๊กข์เป๋นขี หังเฮาตานเปิ้นไปแล้วก็ เปิ้นได้มาจอยเฮา มาตานเฮา มันก็เลิกเป๋นเรื่องของเปิ้น หังเฮาได้จอยได้ตานเปิ้นให้ก็แล้ว หังเฮาปันหื้อเปิ้นแล้วก็ ตั๋วเฮานี่แหละมีความสุข เพราะว่าเฮาตี้ได้ฮู้สึกว่า กำไทยเปิ้นฮ้องว่าภูมิใจ๋อี้เนาะ แต่ว่ากำไตเฮานี่ตี้ว่าซื่อก็ กำไทยเปิ้นฮ้องว่าภูมิใจ๋นั่นน่ะ กำไตเฮาก็ยังกึ๊ดบ่ออก ก็เหมือนหังเฮาว่า หังเฮาก็เหมือนน่ะ เกิดมาก็นักแผ่นดินนั่นแหละ หังเฮาได้จอยเหลือเปิ้นก็ วัตถุตังหลายอันตี้หังเฮาว่ามาแต่เจ๊าเนี่ยก็คือ นึ่งก็มีข้าว มีข้าวน้ำ หังเฮาได้ตานหื้อเปิ้น เหมือนว่าแต่เจ๊านั่นน่ะ ตานหื้อตุ๊พระให้ก็ดี ตานหื้อศรัทธา หรือว่าตานปันสัตว์ติรัจฉานให้ก็แล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนหังเฮาได้ปันก๋ำลัง ปันก๋ำลังก็คือเหมือนปันบ่าปันแฮงหื้อเปิ้นนั่นเนาะ ก็คันคนเฮาแล้วบ่ได้กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำก็บ่มีบ่ามีแฮงนั่นเนาะ คันหังเฮาได้เอาตานหื้อเปิ้น เอาแบ่งปันหื้อเปิ้นก็ เปิ้นก็ได้มีบ่ามีแฮงมา อันถ้วนสองก็คือก๋านหื้อเสื้อผ้าโคนุ่งตี้นอน ก็เหมือนยามหนาวให้ก็ดี ยามฮ้อนให้ก็ดี คันเหมือนหังเฮาได้มีเสื้อโคใจ๊หลาย คันมันได้ใจ๊ดี ดีอยู่ก็หังเฮาหันเปิ้นมี เฮาเอามาปันเปิ้น แต่ว่าเอาไปแบ่งเปิ้น เฮาต้องเอาโคใจ๊ตี้มันใจ๊ได้ บ่ใจ้ว่ามันปอเหี่ยนแล้วใจ๊บ่ได้แล้วเอามาปันเปิ้น บ่ใจ้ คันแลได้ซื้อใหม่ก็ดี หรือว่าเป๋นของตี้หังเฮาใจ๊และดีอยู่ หังเฮาเอามาปันเปิ้นตี้เปิ้นมีนั้น อันนี้ก็ตี้ได้เฮ็ดหื้อหังเฮามีผิวพรรณวรรณะผ่องใส ว่าก็คือเป๋นกุน เมื่อไหร่ผิวพรรณดีก็ว่าง่ายๆ ก็คือหน้าตาดีนั่นน่ะเนี่ย มีผิวพรรณดี ต้องแล้วก็มันเนี่ย งามหูงามตานั่นแหละ ไผหันก็ เปิ้นต้องเปิ้นหันก็ อันกำไตก็ว่างามมา หล่อมา ดูดีนั่นแหละ แล้วก็อันถ้วนสามก็คือเป๋น กำไทยฮ้องว่ายานพาหนะนี่นะ ก็หมายถึงตี้เปิ้นฮ้องว่า หมายถึงนั่งรถขี่รถอา อี้นั่นนะ แล้วก็คันเฮาตี้มาว่า ก๋านตานรถและแปงไปหื้อก็ คันว่าง่ายๆ หื้อแบบเข้าใจ๋ก็เป๋นแคบก็ได้ ตานแคบก็ได้ เอาตานปันกุนตี้บ่มีอา อี้นะ ตานนี่หำใจ้ว่าเอาหื้อตั๋วพาและตานอย่างเดียว บ่ใจ้เอาหื้อตั๋วพาและ แปลว่าตานก็ใจ้อยู่ แต่ว่าเอาหื้อกุนศรัทธาตี้เปิ้นมีก็เอาแบ่งปัน อันนี้ก็ปัน เป๋นก๋านตานอยู่ เป๋นก๋านบริจาค เป๋นก๋านปันนั่นแหละ คำว่ากำไต
แล้วก็ข้อต่อมาก็คือผะตีบโคมไฟ ก็บ่ว่าเป๋นเตนนา เป๋นฝังมันนา เป๋นหลอดไฟอาเนี่ย คันหังเฮาแลได้เอาตานกับวัดให้ก็ดี เอาแบ่งหื้อตี้กุนตี้เปิ้นมี ก็เหมือนแลหังเฮาแลปันหน่วยต๋าหื้อเปิ้นนะยะ หน่วยต๋าแก่นต๋า หื้อเปิ้นมีต๋าแจ้งใสนั่นแหละยะ คันเปรียบเทียบเหมือนดังในพุทธศาสนาเฮาก็ เตนก็เป๋นเหมือนแล เปิ้นเอาเปรียบเทียบเหมือนผญาปัญญา หรือว่าเป๋นแสงตี้เอาไว้ส่องเวลามืดนั่นเนาะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือ ก๋านปันตี้อยู่อาศัย สันกุนเปิ้นมาแล มีตี้อยู่ว่าก็หังเฮาหื้อเปิ้นมาอยู่มาแล สันเติมมาแลเปิ้นน้ำท่วมหอท่วมเฮือนนานะ เปิ้นมายั้งตี้หอเฮือนหังเฮา มายั้งเตอบึดเตอยามาก็ อันนี้ก็เป๋นก๋านเมื่อแลหื้อตุ๊กสิ่งตุ๊กอย่างนั่นน่ะแหละ เหมือนตี้ว่ามาแต่เจ๊า ก็คือ ปันตานข้าวตานน้ำก็เหมือนปันก๋ำลังแฮง ก๋ำลังแฮงก๋าย ก๋ำลังเนื้อโต แล้วก็หื้อเสื้อผ้าโคนุ่งโคนอน ก็เป๋นก๋านหื้อผิวพรรณวรรณะผ่องใส แล้วก็ก๋านตานเป๋นเหมือนน่ะยานพาหนะนั่นน่ะ ก็คือเหมือนน่ะปันแคบว่าเป๋นจ๋องอา เป๋นรถอา จะนี่ก็หื้อความสุขนั่นน่ะ สิ่งของตี้เอาไว้ใจ๊เหมือนน่ะ ไว้ใจ๊กับเนื้อกับโต หื้อมันไปง่ายมาง่ายนั่นน่ะ แล้วก็ข้อต่อมาก็คือ ผะตีบโคมไฟก็เป๋นเหมือนน่ะ หื้อปันเหมือนแลหน่วยต๋า หน่วยต๋าหมากต๋านั่นน่ะ แล้วก็นอกจากนี้ สิ่งของตี้หังเฮาเอาตานนี่ แล้วก็ยังมีเป๋นมาแลหื้อน้ำฮู้ น้ำฮู้หน้าจาง ปันกำสั่งสอน บ่ว่าเป๋นสอนธรรมอา สอนลิกอา หรือว่าปันก๋ำลังใจ๋อา ก็อันนี้ก็เป๋นก๋านมาแลหื้อจีวิต ก็คือมันก็เป๋นสิ่งตี้ถูกต้อง มันก็ควรเฮ็ดอยู่นั่นแหละ แล้วก็เหมือนหังเฮาได้แนะนำ แนะนำก็เหมือนบอกกล่าวว่าเฮ็ดอย่างอี้อย่างอี้ เฮ็ดสิ่งไหนแลมันแม่นนั่นแหละ ก็เป๋นก๋านตี้สิ่งตี้ดีงามอยู่ก็ควรเฮ็ดอยู่ ก็ถือว่าเป๋นก๋าน เปิ้นฮ้องว่าธรรมตานว่ะ ก็เหมือนหังเฮาได้ตานธรรมนั่นแหละยะ แม้ว่าหังเฮาได้สอนลิกเปิ้น เป๋นสอนลิกไตเฮาก็ดี ก็เหมือนตี้เมืองเฮาได้จั่งสอนลิกไตปันกั๋น อันนี้ก็เหมือนเป๋นธรรมตานนั่นน่ะ แต่ว่าหัวข้อนี้มันก็ยังบ่ฮอดเตอ เฮาก็ว่าปันเนาะ อธิบายปัน แล้วก็เหมือนเป๋นก๋านหื้ออภัยก็เหมือนกั๋น ก็จื้อว่าอภัยตาน อภัยก็เหมือนเปิ้นด่าเฮาว่าหื้อเฮาแฮก็ดี แต่ว่าหังเฮาบ่เกลียดเปิ้น เฮาบ่สามบ่ด่าบ่ว่าหื้อเปิ้น เฮาคือว่าป่อยมันเลาะอี้นั่นแหละ อันนี้เป๋นก๋านว่าหื้ออภัยว่า อภัยตาน แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกั๋น หัวข้อนี้ก็ยังบ่ฮอดเตอ เฮาตี้มาว่าในหัวข้อต่อไป แล้วก็อานิสงส์ตังหลายเนี่ย เพราะว่าเผกเต็มเหมือนดัง เผกเต็มเหมือนดังหังเฮาได้มีข้าวอยู่ในถ้วยเฮาก็ดี มีข้าวอยู่ในบาตรเฮาก็ดี หังเฮาได้เอาถอกหะลงไปในน้ำบ่อ หรือว่าเป๋นมาแลน้ำฮ่องอา หรือว่าน้ำแม่ตี้มันมีแซดอยู่ไว้ก็ดี อานิสงส์ตี้หังเฮาตี้ได้ ก็คือมันเป๋นอันอาหารเม็ด เป๋นมาแลเป๋นข้าวนั่นน่ะ หังเฮาเอาถอกหะเข้าเมือ ก็มันก็มีน้อยหลายแหละ อานิสงส์ตี้เฮาตี้ได้ฮับนี่ เกิดมา 100 จาติก็ตี้ได้เป๋นคนมี ก็เหมือนตี้ครูบาอาจ๋ารย์ปันปอนนั่นแหละยะ ตุ๊พระปันปอนเวลาหังเฮาเมือตาน ก็ได้ว่าอายุ วัณโณ สุขัง พลัง นั่นน่ะ ก็คืออายุก็คือได้มีอายุมั่นขวัญยืนยาว วรรณะก็ได้มีวรรณะผิวพรรณผ่องใส แล้วก็สุขะก็หมายถึงความสุขนั่นแหละ พละก็หมายถึงมีก๋ำลังโต มีก๋ำลังใจ๋ มีก๋ำลังแฮง มีบ่ามีแฮงนั่นน่ะ แล้วก็สิ่งตี้อันว่ามาเดี๋ยวนี้มันตี้มีถึง 100 จาติว่า เพราะว่าหังเฮาตี้ได้อานิสงส์ อานิสงส์ก็เหมือน จะว่าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนหังเฮาได้ก๊าขาย แล้วก็หังเฮาได้น้ำย้อนนั่นแหละยะ แล้วก็กำว่าตานนี่ นอกจากเฮ็ดหื้อหังเฮาแลได้ เปิ้นฮ้องว่าฮั่งมีเป๋นดีหื้อแล้วก็เหมือนหังเฮาแล อันตัดออกจากความเปิ้นฮ้องว่ากิเลสตัณหา หังเฮามี หังเฮาก็ปันเปิ้น มีก็เอาตานนั่นแหละยา เฮ็ดหื้อหังเฮาบ่เป๋นคนขี้ถี่ขี้เหนียวนั่นน่ะ แล้วก็เฮ็ดหื้อหังเฮาแลได้มีจิตใจ๋เลื่อมใส ผู้ตี้หังเฮาได้จ้อยเหลือนั่นน่ะ ก็เหมือนหังเฮาได้จ้อยเหลือเปิ้นหื้อก็ดี ได้ตานหื้อก็ดี ก็จิตใจ๋หังเฮาก็ปีติยินดี มีความสุข บ่ว่าตี้เป๋นสิ่งของ เป๋นอิดนึ่งก็แล้ว เป๋นหลายก็แล้ว แล้วก็ก๋านตานก็หังเฮา บ่ใจ้ว่าตานนี่ตี้ได้เมือกะตี้วัดอย่างเดียวก็บ่ใจ้ อยู่ตี้เฮือนหื้อก็ดี อยู่บ้าน อยู่ตี้ไหนก็แล้วแต่ หังเฮาก็เฮ็ดได้สมหมด หังเฮาแลอยู่เฮือนนะ เมือไฮ่เมือสวนหื้อก็ดี หันนกมาแล มันมาสักกิ๋นแต่ไต่เนื้อๆ ก็หังเฮามีอาหารสังก็เอาอ่อยปัน ก็อันนี้ก็เป๋นบุญอยู่ ว่าง่ายๆ ก็คือเป๋นก๋านจ้อยเหลือเปิ้นนั่นแหละ มันจะมีก๋าโคเดือโคกิ๋นเนาะ เป๋นก๋านจ้อยเหลือ จ้อยยกแบกหามโคแต่ไต่เนื้อๆ สัง อันนี้ก็เป๋นบุญสมหมดแหละ อันนี้ก็คือเป๋นหัวข้อก๋านตาน อันนี้ก็เอามาจากมัชฌิมนิกายะ อุปริปันนา ทักขิณาวิภังคสูตร อรรถกถานั่นน่ะ ก็คือเอามาจากในพระไตรปิฎก